สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่ผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ชมสวนแตงครับผมกลับมาเบิ่งปัญหา แตงของแตงรุ่นนี้นะครับผมว่ามันเกิดปัญหาอิหยัง มันมีดีกับมีเสียเนาะครับผม หน่วยก็ใหญ่เนาะครับผมแต่ว่า ปัญหาที่ ผมเจอในตอนนี้นะครับผมผม คือว่ามันสุกช้าเนาะครับผม แล้วมันก็ แตกเนาะครับผม ปัญหา ปัญหาโลกแตก <laughs> บ่แม่นปัญหาโลกแตกเลยครับผมบาด ปัญหาบักแตงแตกเนาะครับผม นี่ถ้าว่ามันออกช้าเนาะครับผมพี่น้อง นี่หน่วยก็สิแตกแบบนี้เนาะครับผมพี่น้อง เกิดความเสียหายนะครับผม แตกหลายนะครับผมพี่น้อง ผมก็สิมาเว้าประสบการณ์ มาแชร์ประสบการณ์นะครับผม เพื่อพี่น้องมีปัญหาคือกันกับผมเนาะครับผม เอาปัญหา ของรุ่นนี้เนาะครับผมไปปรับแก้ไขในรุ่นต่อไปเนาะครับผม เฮ็ดจั่งใดบักแตงเราจั่งสิบ่แตกเนาะครับผม หรือว่าปัญหามันออกช้ามันเป็นหยังมันคือออกช้า มันเป็นหยังมันคือนานได้เก็บแท้ ปกติ ก็สิประมาณ หกสิบมื้อเนาะครับผมก็สิได้ออกเนาะครับผมแตง แต่ว่า รุ่นนี้เนาะครับผม เลยเวลามาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติสิได้เก็บวันที่ ยี่สิบสองเนาะครับผม ยี่สิบสองกุมภาเนาะครับผม บวกลบก็สิประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกไปจั่งซี้ครับผม เพราะว่าผมเพาะเมล็ดวันที่ยี่สิบสอง ธันวาเนาะครับผม มื้อนี้วันที่สอง มีนาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้หน่วยแฝดพี่น้องเอ้ย หน่วยแฝด ไว้แถม มื้อนี้วันที่สองมีนาครับผมเลยมาจากมื้อแล้วพี่น้อง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวก แปดก็เป็นสามสิบนะครับผมเลยมาแปด เก้าเก้าสิบ มาสิบเลยมาสิบวันแล้วครับผมสิบมื้อนะครับผมพี่น้องยังบ่ทันได้เก็บเที่ยเด้ครับผมนี่ ต้องรอจนกว่ามันสิเหลือง มันสิขาวเบิดเนาะครับผมจั่งค่อยสิ เพิ่มความหวานให้เขาจั่งสิเก็บได้เนาะครับผม ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันได้พอเก็บเนาะครับผม หน่วยยังเขียวอยู่พี่น้อง เบิ่งดูหน่วยนี้ก็แตกอีกแล้ว อืมแตกหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม อัน เงินบ่ทันใส่ถุงอย่าฟ้าวดีใจเด้อครับผมปลูกบักแตง เฮ็ดยากเด้อครับผม ถอนถิ่มก่อนครับผมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากอีหลีครับผมบักแตงสีขาวผมบ่เคยเฮ็ดบักแตงสีขาว ประสบความสำเร็จเด้อครับผม หน่วยนี้มันตั้งพื้นบนดากเน่าแล้วติพี่น้องเอ้ยก้นเน่าแล้วติ โอ้ยเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย มาแชร์ประสบการณ์นะครับผม หาปัญหาของมันเนาะครับผม เพื่อสิไปปรับปรุงใส่ในรุ่นต่อไปนะครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่มันแตกเนาะครับผม พูนฝั่งนู้นก็แตกอีกพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่มันแตกเนาะครับผม ผมสันนิษฐานไว้เนาะครับผมคือหนึ่ง มันอิ่มโต น้ำเนาะครับผม เพราะว่ามื้อนั้นน้ำบ่ไหลผมก็อัดน้ำเข้าไปหลาย แล้วอายุมันก็เกินแต่ว่าที่มันเขียวเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า เราให้น้ำหลายเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยบ่สุกจักเที่ยเนาะครับผมให้บ่พอดี อ่า ประการที่สองก็คือว่าเรื่อง หนึ่งด้วยอากาศเนาะครับผมพี่น้อง อากาศมันหนาวช่วงตอนอ่า เดือนธันวาเนาะครับผมมันหนาว ธันวามกราเนี่ยมันก็ยังหนาวอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้บักแตงเราใหญ่ช้า อายุมันก็ครบแล้วมันก็เลย แตกครับผม ผมสันนิษฐานเอาเด้ครับผม <laughs> ถ้าว่าเราสิปรับ รุ่นต่อไปนะครับผมเราก็ ช่วงมันหนาวเราก็อย่าฟ้าวไปเพาะนะครับผม เพราะว่ามันกินเวลาไปหลายมื้อ มันก็เฮ็ดให้ค่าใช้จ่ายเราเพิ่มขึ้นเด้ครับผมบ่แม่นว่า มันสิ บ่ได้ค่าใช้ค่าใช้จ่ายเด้ครับผม หนึ่งเราต้องสูบน้ำ เราต้องใช้น้ำมันเนาะครับผม ใช้น้ำมัน เราก็ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเนาะครับผมซื้อน้ำมันมาหดน้ำเนาะครับผม สองเนาะครับผม ที่ว่าปัญหามันแตกเนาะครับผม ก็คือว่าผมสันนิษฐานเอาเด้อครับผมพี่น้อง หนึ่ง อ่าสันนิษฐานอ่าอีกข้อหนึ่งเนาะครับผม ตอนตะกี้ว่ามันแตกก็คือว่ามัน เราให้น้ำเกินเนาะครับผม ประการที่สองก็คือ เรา เอาหน่วยไว้บ่สม่ำเสมอกันครับผมตอนเราคัดหน่วยเนาะครับผม เราต้องเอาหน่วยที่ว่า ให้มันเสมอกันเลยไหมครับผมรุ่นเดียวกันนี่เอาไว้เลยครับผม ถ้าว่าเราสิ เอารุ่น ที่ว่า เออหน่วยนี้หน่วยใหญ่จงไว้หน่วยนี้หน่วยใหญ่จงไว้ แต่ว่าส่วนหลายก็สิเป็นหน่วยใหญ่เนาะครับผมมันอายุมัน โตเต็มวัยโตเต็มที่มันก็สิแตกเนาะครับผมพี่น้องนี่ผมสันนิษฐานเอาเลยครับผม ถ้าพี่น้องบ่อยากให้แตก บ่อยากให้บักแตงมันแตกเนาะครับผม เราก็ต้องคัดเอารุ่นที่สม่ำเสมอกันไว้ครับผม ยามมันแก่ยามมันสุกมันก็สิได้สุกพร้อมกันนะครับผม ผมนี่สันนิษฐานไว้สองข้อนะครับผม แล้วก็ ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะครับผม พี่น้องอัดปุ๋ยอย่าอัดปุ๋ยหนักนะครับผม ปุ๋ยขยายหน่วยขยายลูกนี่ครับผม อย่าไปใส่เทละหลายครับผม ตอนนี้ผมบ่ได้ใส่เด้ครับผม ผมงดแล้วครับผม ย้านมันแตก เห็นบ่ ลาวครับผม <laughs> บ่ทันได้แตก สิอยู่ได้อีก อ่า หกเจ็ดมื้อบ่นี่ อันนี้รุ่น เอ อยู่ครับผม น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า โลครึ่งครับผม หน่วยนี้ ได้ เอ อยู่ครับผม แต่ว่าบ่อย่าฟ้าวดีใจพี่น้องเอ้ย เงินบ่ทันใส่ถุงอย่าฟ้าวดีใจครับผม นี่เริ่มขาวแล้วครับผม เริ่มขาวก็แสดงว่าเริ่มสิเก็บได้นะครับผม เริ่มสิให้หวานได้แล้วนี่หมู่นี่ แต่ว่าส่วนหลายมันสิเป็นเขียวๆไหมครับผม หน่วยนี้ผมปิดมาครับผม ผมว่าสิไปวัดหวานลองเบิ่ง มันแตกพี่น้องเอ้ย นี่ เสียดายครับผมพี่น้อง เก็บมือละหลายหน่วยเด้อครับผม เก็บถิ่มนี่ มือละเป็นสิบหน่วยครับผม เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ผมเก็บไว้กองไว้นี่ เมื่อวานก็หลายหน่วยครับผมที่เก็บออก ครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนแตงนะครับผม มาแชร์ประสบการณ์นะครับผม หน่วยนี้บนผมสิไปวัดหวาน <laughs> ผมลืมไว้ติ ที่ไปวัดหวานลองเบิ่งนะครับผม มาแชร์ประสบการณ์นะครับผม มาเราเว้าสู่กันฟังนะครับผมว่าปัญหาปลูกแตง คนปลูกแตงนี่ก็เฮ็ดยากอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย บักแตงอันแนวนี่ แคนตาลูปนี่ครับผม มันเฮ็ดยากอีหลีครับผม ต้นทุนก็หลายครับผม ใส่ต้นทุนสูง ครับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ